เลขาเดมาเล่านะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้าโอ ภิเษก สุนทรวัฒน์ครับ เป็นชาวศรีสะเกษเกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เริ่มต้นจากเป็นตัวโรงเรียนบ้านหนองสายโนนเจริญระดับ หก แล้วม สี่ มาต่อโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษครับ ต่อมาม หก เรียนโรงเรียนที่ศรีสะเกษวิทยาลัย คัดตัวติดโค้กครับ อุบล ยู เอ็ม ที นะครับ ต้องมานั่งต้องนั่งรถไฟเนี่ยไปจากศรีสะเกษไปซ้อมที่อุบลทุกวัน ระดับอุดมศึกษาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับ เรียนยังไม่ถึงปีเพื่อนก็ มาชวนไปเทสที่พังงาครับ ตอนนั้นอายุ สิบเก้า ปีตำแหน่งปีกซ้าย แต่โควต้าเนี่ยเต็มครับ ต้องเลือกตำแหน่งแบ็กซ้ายแทน นะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเที่ยวในการตีรถลงไปภาคใต้ครั้งแรกของเขานะครับ ในยุคโกมิตร พรนิมิตคันเต็งนะอันนี้ สองพันสิบหก ครับ จากนั้นภูเก็ต เอฟ ซี ยื่นสัญญามาให้ครับใน Thaileague สี่ ก็เล่นได้แค่เลกเดียวนะจากการหลงแสงสี ในตอนนั้นนะครับ เลกสองจึงต้อง โบกรถกลับอีสานไปซบสุรินทร์ซิตี้ แต่ก็ อยู่กับทีมได้เพียง สองสาม เดือนนะครับ ก็ยังมีปัญหาเข้ามาไม่จบนะครับ เจ้าโอเลยต้องกลับไปตั้งหลัก เข้าหาธรรมะนะครับด้วยการบวชเรียน จากนั้นเนี่ยกลับมามุ่งมั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดินทางไปคัดตัวที่หาดใหญ่ เอฟ ซี นะในโซนใต้ แล้วก็คัดตัวไปเรื่อยๆ ตามวิถีนะครับ ที่ปีต่อปีต้องมาคัดตัวเปลี่ยนทีมอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ไปที่ภูเก็ตบ้านบึงครับ ตอนนั้นโค้ชปอนทรงสิริวุฒิช่วยอยู่ โค้ชปอนก็ถูกใจนะ แต่ยังไม่ได้ร่วมงานกันตอนนั้นนะครับ มาได้ร่วมงาน อีกครั้งหนึ่งตอนลำพูนวอริเออร์ ใน Thaileague สามจากนั้นนะฮะยุคทองของเขากำลังมานะครับ สองพันยี่สิบ ครับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ในตอนนั้นพิษณุโลกนะครับ ได้ตัวไปหลังจากโควิด ก่อนหน้านั้นปีหนึ่งคือมีโควิด ไปเตะให้กับ วัดโบสถ์ซิตี้นะครับ วัดโบสถ์ซิตี้เนี่ยมี โค้ชเอกชัยภูลศรีครับ ที่เคยเจอที่พังงาแล้วครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบหก พอเตะได้สองเกมก็เกิดโควิด ก็เลยต้องย้ายทีมมาที่พิษณุโลกครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเขาที่อยู่กับทีมที่ดีนะครับ แล้วก็ เข้าแชมเปี้ยนลีกสองปีติดเลยนะครับ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เลื่อนชั้น ปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย เข้าไปชิงอันดับสามกับนครศรีนะครับ ลงเต็มเกมในช่วงนัดชิงด้วยปีที่สามครับ เต็มทั้งสองเกมนะครับ เกมแรกในบ้านพิษณุโลกเสมอ หนึ่งหนึ่ง เกมที่สอง ไปพ่าย สามสอง ช่วงท้ายๆเกมแล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ ยังไม่ได้เลื่อนชั้น นะครับ มา สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็ อยู่พิษณุโลก เลขแรกนะครับ เลขสองไปช่วยปัตตานีนะครับ พาปัตตานีจบอันดับสี่ และในปีนี้นะครับ ล่าสุดพาศรีสะเกษเป็นแชมป์ โซนอีสาน แล้วก็เข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้วก็เก็บสามแต้มแรกได้ ในบ้านของพิษณุโลกยูนิตี้ ก็เป็นพิษณุโลกหรือเป็นวัดโบสถ์เดิมนั่นแหละ ซึ่งถือว่าเจ้าโอภิเษกสุนทรวัฒน์รู้จักทุกทีม รู้จักทุกโค้ชที่อยู่ในแถวนี้นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองพันสิบสาม ในช่วงตอนเป็นเด็กเนี่ย ไปเล่นกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ สองพันสิบสี่ ไปช่วย ยู เอ็ม พี โค้กคัพ และ สองพันสิบห้า ไปช่วยศรีสะเกษ เอฟ ซี โค้กคัพ ก็อายุไม่ถึงนะ ก็เล่นได้สองปี อายุยังไม่เต็มเกณฑ์นะครับ สองพันสิบหก ไปพังงา เอฟ ซี Division สอง นะครับ สองพันสิบเจ็ด ไปภูเก็ต เอฟ ซี เลขหนึ่งครับ เลขสอง ไปสุรินทร์ซิตี้ครับ สองพันสิบแปด ไปหาดใหญ่ เอฟ ซี ครับ T4 สองพันสิบเก้า เนี่ย ตอนนั้นมาที่วัดโบสถ์ก่อนนะครับ แล้วก็ร่วมซ้อมแล้วหนึ่งเดือน สุดท้ายเนี่ยโค้ชปอนดึงไปช่วยลำพูนนะครับ ก็เลยสตาร์ทที่ลำพูน สองพันสิบเก้า ลงเล่นไปสิบเกม เจ็ดร้อยสามสิบห้า ทียิงหนึ่งประตู พาทีมจบอันดับสาม ตั้งแต่ตอนนี้เริ่มจบอันดับดีขึ้นนะ สองพันยี่สิบ วัดโบสถ์ก็ เอาตัวมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เล่นได้ สองนัดเกิดโควิดระบาดนะ ก็มารวม T3 กับ T4 ตอนนั้นวัดโบสถ์ขึ้น T3 แล้วนะ เตะสองเกมแล้วกลับมา T3 เดิม ก็คือรวมลีกนะครับ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พิษณุโลกนะครับ จบ รองแชมป์นะครับ ปีแรกกับพิษณุโลก รองแชมป์นะที่หนึ่งคือลำพูนนะครับ แล้วก็พาเข้าแชมเปี้ยนลีกจบอันดับห้า สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง นะครับ ลงสนามอีก ยี่สิบสาม เกมนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด นาที จบรองแชมป์นะครับ ปีนั้นที่หนึ่งเป็นอุทัยธานี แล้วก็ไปจบอันดับสองของแชมเปี้ยนลีกกลุ่มบน ไปชิงกับนครศรีนะครับ แล้วก็แพ้นะครับ เกมที่สอง สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม นะครับ เล่นให้พิษณุโลก เอฟ ซี หนึ่งเลกนะครับ สิบ เกม หกร้อยห้าสิบห้า นาที แล้วก็เลกสองไปเล่นให้ปัตตานีนะครับ ลงไปประมาณ หก เกม จบอันดับสี่ของโซนภาคใต้นะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ลงเล่น สิบเก้า เกม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นาที ยิงหนึ่งประตู พาทีมคว้าแชมป์โซนอีสาน เข้าแชมเปี้ยนลีกครั้งที่สามของเขานะครับ แล้วก็เก็บสามแต้ม สามแต้มแรกจากถิ่นอบจพิษณุโลกนะครับ ที่เขาเล่นมาตลอด สี่ ปีหลังนี้ เอาชนะทีมเก่าอย่างพิษณุโลกยูนิตี้หรือว่าวัดโบสถ์เดิม ที่เคยร่วมงานแบบไม่นาน ชีวิตของเขาเริ่มพีคมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะให้พีคที่สุด ในชีวิตการค้าแข้งเนี่ย ต้องพาศรีสะเกษยูไนเต็ดเลื่อนชั้น หรืออย่างน้อย ต้องพาเข้าชิงอันดับสาม อย่างที่เคยทำกับพิษณุโลก เอฟ ซี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทับยี่สิบสอง ครับ นี่ก็เป็นเลขาเดียมาเล่าให้ฟังนะครับ